ไม้นี้ครับโดนแน่นอนท่านผู้ชม โดนแล้วโอ้โห ว้า ว้าติดขยะว่ะเสียลม ไม้ ไม่ใส่อีกอะ เบื่อไหมครับตีกระดี่ก็ติดแต่ใบไม้ จะแก้ปัญหายังไงดีเบื่อจริงเลยเว้ย คุณกำลังมีปัญหากระดี่ติดสวะใช่หรือไม่ วันนี้นะครับทีวีไดเรกของเราแฮะไม่ใช่ AjFrog TV ของเรามีทริคเล็กๆมานำเหนอเออเบื่อมากเลยเวลาเราไปตีกระดี่แล้วแบบชอบติดหญ้าติดผักใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดอะวันนี้เรามาเสนอวิธีการโมกระดี่ให้ ไม่ติดสวะ ใช้คำว่าไม่ติดได้ไหมก็ไม่ได้ดีกว่าใช้คำว่าลดโอกาสติดสวะนะครับและเพิ่มโอกาสให้ปลากัดแม่นขึ้นอ่าจะทำยังไงจะเป็นยังไงมาดูมาดูวันนี้เราจะจำลองเหตุการณ์ใต้น้ำให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับอ่ะท่านผู้ชมจำลองว่านี่คือโลกใต้น้ำนะครับอันนี้ใช้กระดี่ในการรีวิวเป็นกระดี่จัดเต็มนะขอบคุณทางจัดเต็มด้วยนะครับอันนี้ได้จากรางวัลจัดเต็ม challenge นะครับก็ใช้กันยาวเลยนะครับนี่ นี่คือกระดี่ปกตินะเวลามันว่ายอยู่ในน้ำก็คือก็อยู่งี้สังเกตตัวเบ็ดครับ ตัวเบ็ดจะทิ้งลงไปข้างล่างถูกไหม
ใช่ครับ
เออทีเนี้ยเวลาเวลาเราปล่อยจมมาเยอะแน่นอนครับตัวเบ็ดถึงสวะก่อน เนี่ยเห็นไหม ถึงก่อนคอยจะเกี่ยวผักเกี่ยวยงเกี่ยวหญ้ามาตลอดถ้าเราปล่อยจมลึกๆเว้นแต่เราลากผิวน้ำคือเราลากกลางน้ำลากมาเร็วไม่ต้องปล่อยจมมันก็จะไม่ติดแต่ทำไงได้อะปลาแม่งอยู่น้ำลึกอะทำไงที่ไหนยิ่งรกที่นั้นปลาแม่งยิ่งอยู่เยอะเว้ยเราก็ต้องปล่อยจมลงไป ผลที่ได้ก็คือติดเนี่ยครับเดี๋ยวเกี่ยวโน่นเกี่ยวนี่เกี่ยวโน่นเกี่ยวนี่ใช่ไหม เนี่ยนะครับก็คอยติดโน่นติดนี่ครับน่ารำคาญวันนี้มาแล้วจะมีทริคโมนะครับทริคโมให้มันแบบ ให้มันติดสวะน้อยลงแล้วก็ทำให้ปลากัดแม่นขึ้นไม่ได้ว่ากันสวะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ช่วยลดช่วยลดได้สักสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และทำให้ปลากัดแม่นขึ้นก็คือนี่นะครับปัจจัยหลักของเราไข่จิ้งจกใช่หรือเปล่าแฮ่ไม่ใช่นะครับมันคือเม็ดโฟมครับเม็ดโฟมตกปลาหน้าดินทั่วไปเลยซองละห้าบาทใช้คุ้มมากๆนะครับมีเยอะซื้อมาห้าบาทนี่โหขนาดหน้าดินยังตกได้เป็นชาติถูกไหมส่วนมากปิวหมดก่อนนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือ นี่นะครับหยิบกะหรี่ของเรามาแฮ่ก็ดีนะครับแล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมไปที่ตัวเบ็ดครับอ่า นี่นะครับเกี่ยวไปเลยนะ ฟึบ นี่เกี่ยวแล้วดันให้สุดครับ อ่ เกี่ยวสัก พูดยังไงดี แต่กระดี่แต่ละตัวเบ็ดก็ตัวไม่เท่ากันเนาะอันนี้ลองไปชั่งดูว่าเกี่ยวกี่ตัว ส่วนตัวนี้ที่ผมไป test มาผมใช้สองตัวนะ นี่เกี่ยวไปสองตัวให้เป็นลักษณะนี้ครับนี่นะครับเกี่ยวให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับสังเกตเบ็ดก็จะเลยออกมาเพื่อที่จะเกาะปากปลาได้อ่ะพอเกี่ยวแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงสงสัยใช่ไหมมาดูในน้ำกันครับว่าเกี่ยวแล้วเป็นยังไงนี่นะครับท่านผู้ชมเวลาอยู่ใต้น้ำเห็นไหม ตัวเบ็ดแม่งลอยขึ้นข้างหลังเว้ย ท่านบอกเฮ้ยจะเกาะเกี่ยวหลังหรือเปล่าไม่เราต้องดึงไปข้างหน้าอยู่แล้วครับเราพอเราดึงไปข้างหน้าเนี่ย มันก็ตัวเบ็ดก็จะตามหลังแต่เพียงแค่ว่าคุณดูตอนจมเอ้าตอนจมเห็นไหมครับท่านผู้ชม body กระดี่ถึงพื้นก่อนถึงเบ็ด ปกติตอนแรกเราไม่ใส่เห็นไหมเบ็ดแม่งจะลงไปข้างล่างก่อนเบ็ดจะถึงตัวสวะก่อนแต่อันนี้เห็นไหมเบ็ดอยู่ข้างบนนะครับตอนล่างเนี่ยตัวเบ็ดก็จะตามหลังอารมณ์เหมือนลูกปลาว่ายตามกันตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กที่สำคัญคุณเชื่อไหมครับท่านผู้ชมสีขาวอ่ะเป็นสีที่ปลามองเห็นถ้าถามว่าเฮ้ยน่าเจอมามาจากไหนคุณลองดูตะกร้อหน้าดินดิ เออเฮ้ยทำไมมันกินโฟมนะทั้งที่โฟมไม่มีรสชาติเพราะอะไรหนึ่งมันมองเห็นสองมันลอยน้ำปลาช่อนก็เหมือนกันครับมันเห็นเฮ้ยตัวอะไรสายมาดุ๊กดิ๊กดิ๊กเฮ้ยเห็นหางขาวๆมันก็เลือกที่จะขวามับเรียบร้อยนะครับวิธีนี้หนึ่งลดสวะได้นะครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะได้ลดยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือมันทำให้ปลากัดแม่นขึ้นนะครับกัดโดนกัดแม่นขึ้นนะครับก็ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ไปลองดูซึ่งเราจะพูดกันลอยๆก็ไม่ได้ใช่ป่ะตากล้อง
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปทดสอบกันให้ดูเลยดีกว่าว่ามันแบบ ได้ผลจริงๆอ่ะและกัดโคตรดีเย็นแม่เออก่อนอื่นต้องขอบคุณโหลของอัครเดชด้วยนะครับที่ว่าเขาได้จากเราไปเราก็ยืมสถานที่เขาถ่ายทำนะจำอัครเดชได้ไหม
ได้ครับ
ประกาศกูนั่นแหละเออไปแล้วนะครับนี่นะครับช่วยได้เนี่ยเคาะก็เคาะได้นะครับ ดึงดึงดึงอันนี้สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับแล้วเห็นเป็นลูกน้ำครับผมเห็นปะ เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
อ่ะตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับก็ชื่อซูซานนะเป็นลูกน้ำของน้าเจมเองเอาไว้เฝ้าบ้าน เคยเลี้ยงไว้สามวันเจ็ดวันแม่งหายตลอดเลย <laughs> ป่ะเดี๋ยวไปชมการ test นอกสถานที่กันว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับ ฮันน่าฮันน่าฟิวฟิว จ้า นี่นะครับผ่านการโมมาแล้ว เราลองมาใช้จริงว่าใช้ได้ไหมดูก่อนนะว่าตัวเบ็ดมันลอยน้ำเหมือนที่บ้านไหมนะมาดู ดูนะครับเบ็ดก็จะลอยขึ้นข้างหลังอย่างนี้นะครับดู เนี่ยเวลาลากก็ กล้องเห็นไหมตอนลาก เนี่ยแล้วก็จะไม่เกี่ยวด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยมันเพิ่มจุดให้ปลามองเห็นก็คือจุดขาวๆเนี่ยทำให้ปลากัดกัดแม่นขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันว่า ตีอย่างเงี้ย มันจะติดขยะน้อยลงไหมลดอาการการติดสวะไหมแล้วก็จะมีปลากัดหรือเปล่านะครับ action กระดี่จะเสียไหมต้องดูไป นี่ครับปล่อยจมได้เลย เพราะเบ็ดเราลอยอยู่แล้วอ่า ไม่กลัวหรอกขยะติดกูจังเหรอไหนลองดิ สำหรับเทคนิคนี้นะครับเหมาะกับแบบหมายที่แบบ น้ำเพิ่งเข้าแล้วข้างล่างเนี่ยมีต้นหญ้า บางทีน้ำมันเข้ามาแล้วต้นหญ้าเนี่ยเพิ่งตายเน่าไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้กระดี่เราเนี่ยชอบไปเกี่ยว ซึ่ง ไอการแบบต้นข้าวเยอะๆอย่างนั้นน่ะโอ้โหปลาโคตรชุมเลยนะไอพวกต้นหญ้าต้นข้าวที่มันเน่าตายเนี่ยครับผมลองตีสักสองสามไม้แล้วก็ ก็ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวขยะข้างล่างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันช่วยได้แค่ในอาการลดนะครับลดการเกี่ยวไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทำให้เราแบบยังมีพื้นที่ในการออก action เหยื่อมากขึ้นนั่นเองนะครับผม บางคนไปใช้วิธีเปลี่ยนเป็นเบ็ดสองทางเบ็ดสองทางแต่บางทีก็โอ้เราต้องเสียตังค์เพิ่มบางทีตัวสิบห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทเม็ดโฟมนะครับซองละห้าบาท ใช้ลืมครับท่านผู้ชม ก็คือถือว่าเป็นการแบบประยุกต์ apply ที่แบบไม่ได้ช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ พูดยังไงเล่น action ของเหยื่อได้บ้างนั่นเองนะครับผมไม่ไปนอนทำอะไร โดนแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ test รอก เอส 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 วี อี พี สาม ด้วย โดนแล้ว โอ้โห ว้ายโฟม โฟมกระเด็นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับถึงจะตัวน้อย แต่มันก็ได้ผลจริงๆนะครับกับการเอาเบ็ดเนี่ยมาเกี่ยวโฟมนะครับเพิ่มเป้าให้ปลามองเห็นว่าไอ้ปลามันมีจุดมองเห็นมากขึ้นนะครับเนี่ยแหละครับแล้วก็ทำให้ตัวเบ็ดลอยตามหลังเหยื่อไม่ค่อยเกี่ยวสวะสักเท่าไหร่ลดการเกาะสวะไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าดีกว่าไม่ลดถูกไหมสำหรับหมายรกๆลองไปใช้ดูครับเทคนิคแบบนี้ปลาอาจจะตัวไม่ใหญ่แต่มัน ใช้ได้จริง จาก มึงจะตีอะไรมึงบอกกูดิ
นี่ก็ดีไง
มึงก็มาตีในกล้องของกูดิ
ก็ใช่
อุ๊ยโดนแล้วครับท่านผู้ชมเอาหลุดโอ้โห โหเอาโฟมผมไปหมดแล้วครับ เฮ้ยไม่มีโฟมกัดไม่แม่นว่ะนะจริงขอโฟมเพิ่มหน่อยใส่โฟมแล้วตีต่อนะครับท่านผู้ชมมาลุ้นกัน ใหญ่ครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับท่านผู้ชมโอ้โห ว้า นี่ครับท่านผู้ชม กระดี่จัดเต็มโมติดโฟมโดนอีกแล้วนะจ๊ะ ฉี่สวยงามนะครับ สังเกตนะครับที่ผมพูดใหญ่ใหญ่ใหญ่เพราะอะไรนี่เพราะคันเราอ่อนรอกเราเป็นรอกที่เหี่ยวเบาครับ เบรกเนี่ยเบรกค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยมันเพิ่มอรรถรสในการได้ปลาที่ว่าเฮ้ยพอคันเราอ่อนเนี่ยเราสู้เฮ้ยมันเหมือนปลาใหญ่ปลาใหญ่จังวะจริงๆอ่ะมันคือปลาเล็กแต่ว่าพอคันเราอ่อนเนี่ยเรารู้สึกโอ้โหแรงคนเยอะเลยนะครับก็ลองดูครับไปโหลดอุปกรณ์เฮกลงเพื่อตกปลาไซส์ตัวแค่นี้ให้มันขึ้นนะครับฝากไว้ด้วยนะกับกระดี่โมเม็ดโฟมอย่างนี้ ไปตีกันต่อเทคนิคนี้แม่งกัดโคตรดีอ่ะ กระดี่มัดเบ็ดโฟม และที่สำคัญนะผมบอกเลยนะแต่ละตัว ติดปากบนกับปากล่างเลยนะคือโอกาสหลุดน้อยมากนะครับติดปากบนปากล่างคู่กันเลยนะที่ผ่านมา ลองยกดู ไม้นี้ครับโดนแน่นอนท่านผู้ชม โดนแล้วโอ้โห เฮ้ย ท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ไม่ กัดจังหวะลอยลอยตัวครับ คือจังหวะแบบเหยื่อมันล่อนลงอะครับ คือผมไม่ใช่ว่าปลามันกัดแล้วพูดนะคือมันมันแบบ มันกัดคาแบบที่พูดอยู่เลยอะเย็นแม่ โอ้โห เอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมใหญ่กว่าเดิมนะ นี่ ตัวดีกว่าเดิมนะครับสังเกตนะติดปากล่างปากบนเลยนะครับ ติดทั้งปากล่างและปากบนเบ็ดเนี่ยมันลอยตามตูดค่อนข้างแนบเลยนะครับก็เหมาะมากๆลองเอาไปใช้กันดูไม่ต้องเชื่อผมแต่แม่งได้ปลาดีจริงๆแล้วดูติดอย่างนี้มันจะหลุดเหรอเออคาปากอะครับท่านผู้ชม จัดป้ายตอนนี้นะครับตากล้องแม่งบ่นปลดยากติดทั้งปากบนปากล่างครับยกให้กล้องดูดิ ยังปลดไม่ได้อีกเหรอ
ยังครับ
เพราะอะไร
มันเย็บปากบนปากล่างหนึ่ง
โอ้โหเทคนิคนี้ครับไม่มีหลุดจริงๆเนาะตากล้องเนาะ ขนาดตั้งใจปลดยังปลดยากอะท่านผู้ชม ลองทำไปใช้ดูครับท่านผู้ชมไม่ต้องเชื่อผมแต่ผมโคตรสนุกอะวันนี้กัดดีใช่ไหมเออแล้วกัดแต่ละตัวเน้นๆอยู่เน้นๆปากบนปากล่างเยี่ยมลองไปใช้ดูนะครับ อืม เผลอตกใจครับท่านผู้ชมกัดดีจนหลอนแล้วอ่ะ โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โหดู action กันท่านผู้ชมโดนโดนคู่ครับตากล้องก็โดนเอ้าหลบยังไง
โอ้โดน
เดี๋ยว ตากล้องโดนใกล้ครับผมโดนไกล เดี๋ยว โอ้โห
โอ้ไม้เดียวเลย
ตีคู่กันเลยอ่ะ เอ้ยเอาหลุด หลุดหลุดหลุด นี่ครับโดนคู่กันเลยทั้งผมทั้งตากล้องเลยตั้งกล้องไว้ ตากล้องโดนขอบบนขอล่างเลยไง
ครับ
แต่ผมวัดเร็วไปหน่อยอ่ะหลุดเลย แต่คว้าทันครับ สุดเลยอ่ะ ดูดิแต่โฟมก็จะหายไปนะครับเวลาปลามันกัดสะบัดนะครับเราก็ขยันใส่เอาหน่อยนะครับ สุดยอดเทคนิคนี้ลองแล้วเนาะว้ายว้าย อยู่วะ ไม่หลอนหรือไงวะ
ปึ๊กไปเลย ยา
อ้าว ปลาเลยนะ
แพลงก์ตอน
ไอ้ต้น โอ้โห เฮ้ย รู้สึกไหมเนี่ยว่าเป็นปลา โอ้โหไปอวดท่านผู้ชมดิ
กระดี่จัดเต็ม มีเม็ดโฟม
ไม่รู้เลยไงว่าเป็นปลา
สองเม็ด แทบไม่รู้สึกเลยว่าเป็นปลา
เรียกปลาเหรอ
เขาเรียกแพลงก์ตอนนะ
<laughs> ไอที่ฉลาด ด้วยความที่ว่าเบ็ดมันลอยขึ้นครับท่านผู้ชมเห็นไหม ติดทั้งปากบนปากล่างเลย แบบนี้ไม่มีหลุดครับด้วยความที่ว่าเบ็ดมันลอยตามท้ายครับคือมันสูงระดับหางกระดี่นะครับดู ติดทั้งปากบนปากล่างเลยเป็นไง อย่างนี้ไม่มีหลุดครับใหญ่กว่านี้ก็อยู่แน่นอนตัวเล็กไปหน่อยนะครับแต่ก็ขอบคุณที่มาร่วมแสดงกันมาร่วมออกช่อง AjFrog TV นะขอบคุณมาก ครับท่านผู้ชม กัดดีจนเหยื่อพังหมดเลยอ่ะ กระดี่จัดเต็มนะครับเดี๋ยวไม่รู้แบรนด์หมดแล้วติ๊กเกอร์ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับที่เราลองคิดค้นแล้วลองมาทำกันผมก็ไม่รู้ว่ามีคนทำมาก่อนไหมนะแต่ผมลองทำจากประสบการณ์เป็นไง กัดดีเกินคาดเลยครับแต่ก็แหละโฟมมันกัดแล้วสะบัดโฟมขาดนะครับก็โฟมก็หลุดไปหลายเม็ดเลยแหละดังนั้นวันนี้เราโฟมมาตีจนโฟมหมดอ่ะเออรอบหน้าซื้อโฟมสักห้าบาทใช้ลืมครับผมก็ลองดูนะครับเทคนิคแบบนี้ไม่หวงไม่ได้บอกว่าการสว่างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมกล้าพูดเลยว่าปลากัดแม่นขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันมีติ้งขาวๆตามข้างหลังเราเหมือนกระดี่ว่ายแล้วมีลูกปลาตามอะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบเทคนิคโอ้โหเทคนิคเทคนิคแบบนี้นะครับเทคนิคเล็กๆร้อยเกตเล็กๆลองไปทำดูครับได้ผลจริงๆและสนุกจริงๆติดปากล่างปากบนเลยชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปหน้าอยากให้เราไปทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไปแล้วสวัสดีครับ ขอบคุณที่มาร่วมถ่ายทำรายการนะครับ ขอบคุณเจ้าน้องช่อนน้อยมากนะครับป้อย ไม่พอกินก็ปล่อยไปครับ ธรรมชาติ โตได้เยอะกว่านี้ครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ ในวันที่เจ้าสิบโล เย้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการ test รอกซิ่ง อี พี สามด้วยนะ กับเทคนิคโมกระดี่ให้ไม่ติดสวะ